พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วก็มาย่างต่อจ้ะพี่น้องพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง ตึกรามบ้านซองเก่าๆเพิ่นพี่น้องเบิ่ง ตึกรามบ้านซองเก่าๆเพิ่น ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า เก่าขนาดใด น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเก่าเก่าเดี๋ยวสิย่างไปร้านอาหารไทยนำร้านอาหารไทยทั้งหน้าพี่ น้องเห็นบ่ เก่าขนาดใด เก่าแฮง นี่ เพิ่นติดลมเต็มเลยจักเพิ่นติดลมเฮ็ดหยังก็บ่เข้าใจเนาะเป็น เฮ็ดให้มันงามเบิ่งบ่จัก น้องเบิ่ง ก็ออกมาจากร้านนะร้านกินข้าวบางหันเนาะ มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง นี่พี่น้องพี่น้องว่าจักร้อยปีแล้วนี่นะ จักร้อยปีแล้ว นั่น คอยละสร้างนกอันนี้มันฮ้อง พี่น้องเบิ่ง ออกมาจากร้านอาหารไทยบางหันว่าพี่น้องพาพี่น้องมาย่างเบิ่งอันนี้เนาะเป็น เมืองที่ว่าเขาก็อนุรักษ์ไว้ในพี่น้องกันว่าร้อยกว่าปีไปแล้วเพิ่นห้ามทำลายนะ อันนี้มันเป็นร้อย เป็นหลายร้อยเลยนะ หลายร้อยปี หลายร้อยปี What's that inside? What it is?
Just some little gardens and like a little cafe.
All right.
Have a little look if you want.
No, no. ลงอย่างนี้ปะ พี่น้องย่างไปนำกันพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งงามอีหลี นั่นร้านอาหารไทย แต่ไทยแกลเลอรี่พี่น้องเบิ่งตึกไทยแกลเลอรี่เพิ่น นี่ พี่น้องก็จะบอกกันว่าเป็นสีนะโรงแรมเป็นสีนะแพงมากเลยนะ ก็เก่าสีนะที่ล่มแหลบ่ล่มแหลนะแพงมากๆก็เคยไปนอนคืนหนึ่งหู เป็นหลายร้อยปอนด์ เป็นหมื่นนะคืนหนึ่งเป็นหลายหมื่นนะ นี่ร้านอาหารไทยเขากะไทยแกลเลอรี่
Just people in the Thai gallery.
เก่าเก่าพี่น้อง นี่เปิดหน้าต่างพร้อมพี่น้อง <laughs> ในร้านอาหารไทย จากร้อยปีเขาสามารถตกแต่งทั้งในใดนะพี่น้องแต่บ่ให้มากเกินไปแต่ทั้งนอกห้ามนะพี่น้องนี่คือสภาพเก่ายังเป็นคือเก่าเลย สภาพมันเป็นคือเก่าทุกอย่างเลยนะ นี่คือร้านอาหารไทยแกลเลอรี่เนาะ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าเป็นยังไง คนก็มีลูกค้าหลายๆเลยข้างใน ข้อยเคยมาแต่หนึ่งแล้วเพิ่นบ่เปิดตรงนั้นนะท่านฮอดเวลาเปิดเพิ่น นี่ โฆษณาเพิ่นพร้อม ไทยแกลเลอรี่วูสเตอร์เนาะพี่น้อง ลองเบิ่ง เก่าๆ นี่ก็เฮียน อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า เขาอนุรักษ์ไว้ได้ดีพี่น้องอนุรักษ์ไว้แล้วก็ได้มีราคาพร้อมนะ อนุรักษ์ไว้ก็ดีมากและมีอันใดราคาพร้อม เนาะ นี่ พี่น้องพี่น้องเปรียบเทียบเบิ่ง ระหว่างตึกเก่ากับตึกใหม่นะนี่คือตึกเก่าทั้งคุณ ตึกใหม่ คนบ่นิยมตึกใหม่พี่น้องตั้งอยู่เมืองนี้นะ เขาบ่นิยมตึกใหม่เขานิยมตึกเก่า เพราะว่ามันแข็งแรงทนทานน่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ Oh,
Shoot the house.
Tudor house like a, I read in the book, yeah. เหมือนที่เราเรียนเลยไอ้ตัวเนี้ย Tudor house กษัตริย์ชื่ออันนี้แหละ พี่น้องเบิ่งงามๆเพิ่นใส่ จะเป็นใส่ห่มประดับไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นสีสันของบ้านเมืองเพิ่นเนาะ บันสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นคนก็มา ประดับห่มไม่สุดเลย งามดี ตึกล่ามบันซองมีแต่เก่าๆมาเลยพี่น้อง คันสุดนี่ไปก็จะเป็นแต่ตึกใหม่ก็มีตึกเก่าประดับผสมผสานไปจักหน่อยแต่แต่บริเวณนี้นะ ส่วนมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นตึกเก่าหมดเลยหรือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นตึกเก่าหมดเลยเป็น ห้ามทุบห้ามหยังทั้งนั้น เพราะว่ากันทุบกันยังกันมีปัญหาทันทีเลยกระโดดจับนะ นี่ เขาจะมีบอกป้ายว่าว่าจักร้อยปีจักร้อยปีก็ว่ากันไปเนาะ ข้างในเนี่ยเป็นผับ เพื่อนมานั่งดื่มอยู่กับพ่อใหญ่ ใหญ่พาเมียมาเที่ยวเบิงเนาะ พอเบิงว่าบ้านเมืองเพิ่นเป็นจังได
That comes down by the cathedral, doesn't it?
Yeah yeah yeah
Not much else down there.
Yeah.
And I carry on for a bit?
Yeah, carry on for a bit, yeah. พี่น้อง
I was going to get to that one, that's a good old pub.
Which one? เออพ่อใหญ่ว่าจะไปดื่มผับเก่าอันผับเก่าๆนะ Yeah. ปุ่นนะพ่อใหญ่ว่าจะไปดื่มเบียร์อันผับเก่าๆนั่นนะพี่น้องที่กระบอกมันนะ พี่น้องเตาผิงไฟ บัง เตาผิง ห้ามบอกกล่าวบอกแห้งบ่มีคนอยู่นี่เนาะ อยู่ในผับเพิ่น ฟืนพี่น้องบางฟืนมันมีฟืนไว้นะ มีฟืนไว้พร้อมกัน ไฟเหมือนนี่ก็เติมฟืนลงไปนะพี่น้องบ่ เนี่ย สำหรับผับเก่าๆเนี่ยมันมีอันนี้ปองไฟขึ้น ปองไฟฟันปองฟันอ่ะนะปองฟัน นี่แหละเอาพี่น้องมาเบิ่งได้นี่ ในผับเก่าๆที่เขาเขามามังหันนะพี่น้องนะผับร้อยกว่าปีนะร้อยหรือสองร้อยปีเขาก็บ่รู้นะคิดว่านะโดนโพด นี่นะแต่เขาก็ทั้งในก็ตกแต่งได้ แต่บ่ให้มากเกินไปแต่ทางนอกเราบ่แต่ต้องตกแต่งบ่ได้เนาะ ทางนอกตกแต่งบ่ได้
That's a bit weird.
ทางนอกก็ให้อยู่คือเก่า พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเบิ่งกาแฟก่อย ถ้วยกาแฟก่อย
I met them on the
นี่พี่น้องถ้วยกาแฟ นี่
Oh yeah, he's got a wife though.
แบบโบราณเลยนะพี่น้องเบิ่งเคยเท่เบิ่ง
Isn't he?
น้องเห็นบ่
But he's got a wife.
ควันออกหุยๆเลย ดื่มกาแฟเป็นเหยือกเลย แล้วนี่เติมนม
Kelly was there, yeah. She's really nice though.
แซ่บพี่น้องแซ่บ กินกาแฟดำเนาะ
It was it was actually a really nice few days.
นะพี่น้องเห็นบ่
And it was a nice bunch of
สั่งกาแฟมาได้เป็น ถังเลย
Got to know that Joe. Didn't know him. No.
อยากพี่น้องได้เบิ่งว่ามันแปลกๆดีในในในห้องนี้เนาะเพิ่นว่ามันมีเตาผิงไฟนำ มีเตาผิง กาแฟฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวออกไปจังใจพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะเป็นจังไดเนาะพี่น้อง กินกาแฟก่อนจ้าดื่มกาแฟก่อนจ้ะพี่น้อง ออกมาและจ้าพอมาพี่น้องออกมาจากผับนั่นแหละเนาะไปดื่มกาแฟว่าสิถ่ายหลายๆกว่านั้นมีแต่มองงามๆแต่ว่าบังเอิญมันมีคนนั่งในหันนะพี่น้อง มีคนนั่งในหันมีผู้บ่าวผู้สาวไปนั่งคุยกันฮะก็บ่อยากไป แบบบ่ได้นะมันไม่ติดเขาเขาก็ติดสามารถคอมเพลนเขาได้ พี่น้องเบิ่ง งามเนาะเพิ่น เพิ่นบ่ต้องลงทุนหยังมากมายเอาแค่ห่มติดไว้ เอาห่มประดับไว้คนก็ย่างมาถ่ายรูปหลายๆนะเป็นนักท่องเที่ยวนะ นี่เป็นตึกรามบ้านช่องเก่าๆนะพี่น้องเนาะ ตึกรามบ้านช่องเก่าๆ เข้ากับจุดขายคือหมองจุดอันตึกเก่าๆเนี่ยแหละพี่น้องเป็นจุดขายเนาะ ที่ว่าจุดขายของเพิ่นนะ แต่ทางในเพิ่นก็ตกแต่งเล็กน้อยนะแต่ทางนอกก็ห้ามตกแต่งนะ ผิดผิดกฎหมายพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิพาไปย่างเบิ่งอีกทางหนึ่ง ออกมาแล้วแต่พาได้มาแล้วก็ทางย่างเนาะ ทั้งพี่ รู้สึกว่าจะมีร้านอาหารไทยอยู่หมองอีกอย่างหมองนึงเนาะ นั่น สมายนะ ว่าก็สมายเมล Yeah.
Siam Smile.
Pardon?
Siam Smile.
อ๋อ สยามสเมล What's that? สสยามสเมล
What? Siam Smile.
ซื้ออาหารร้านอาหารสยามสเมลว่าซั่นเอา แม่นบ่น้อบัดนี้ ร้านอาหารไทยเพิ่นอยู่อีกหม้องหนึ่ง ยังกลับมาหม้องนี้อีกแล้วหม้อง church พี่น้องหม้องคอฟฟี่โดเพิ่นน่ะ church ใหญ่ เดี๋ยวสิพาลงไปแม่น้ำพี่น้องลงไป river River Thames แม่น้ำที่ว่าไหลพาดไปฮอดพูนมอง หรือว่าแม่น้ำใหญ่อยู่ลอนดอนเนี่ยเนาะพาดไปจากเนี่ยเป็นสายเดียวกัน อันนี้เป็นโบสถ์พี่น้อง โบสถ์คาปิโดใหญ่เพิ่น มีใบไม้บังเนาะก็เลยเห็นบ่ค่อยชัดแต่ว่า ทางในเฮากับไปย่างเบิ่งแล้วเพิ่น ขอเพิ่นแล้วเพิ่นว่าถ่ายวิดีโอบ่ได้สามารถถ่ายรูปได้จ้ะแต่เฮาบ่สามารถถ่ายรูปได้เอาวิดีโอได้เนาะ บ่ห้ามเนาะ เฮาก็ต้องฟังเพิ่นเพราะว่ามันสิทธิของเขา ไป ลงไปเบิ่ง ทางแม่น้ำกันพี่น้อง ว่าหันจะมีอันหมองเตาไฟผิงพี่น้องเตาไฟผิง เพิ่นจุดไว้เพิ่นมีฟืนนะ ฟืนแล้วก็ ใส่อันลงไป ไฟผิง อยู่นี่ก็ยังหนาวเด้พี่น้องหนาวเลยนะ หนาวแล้วไปเบิ่งแม่น้ำลงไปน้ำแม่น้ำกันพี่น้อง ยังหมดมันนี่พี่น้องนี่มอง นี่เนาะเขาเขียนว่า Cathedral Square จุดศูนย์กลางเนาะหมองช้อปปิ้งเพิ่น หมองกินอาหารเพิ่น Cathedral Square ศูนย์กลางของเมืองเพิ่นเนาะ Cathedral ก็คือหมองนี้ นี่ Cathedral ก็คือโบสถ์ในพี่น้อง โบสถ์ Cathedral เพิ่นนะ ใหญ่ กสิย่างลงไปอัน กสิพาพี่น้องย่างลงไปทางอันแม่น้ำไปน้ำกัน ลงไปน้ำกัน ว่าเพิ่นมีหยังแน่
That's right, yeah, High Street. Yeah.
ว่าเพิ่นมีหยังแน่เฮาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าเป็นจังได Which way we go? We go there?
Uh,
We go there better?
I'll let you have a look there.
We go there, yeah. ไป พี่น้อง
I'll stand up there for ten or fifteen minutes.
อืม มันนี่มองใจกลาง ของเมืองวูสเตอร์เนาะ Cathedral Square เป็นนางอย่างลงไปนำกัน ว่าเพิ่นมีหยังแน่ เป็นเมืองเพิ่นเป็นเมืองเล็กๆแต่มีแต่ความสะอาดนะพี่น้องสวยงามเนาะ ทั้งพี่เป็นตึกใหม่แน่จักหน่อย ทั้งพี่เป็นตึกใหม่แน่จักหน่อย เนี่ยเป็นตึกใหม่เนาะ ถ้าฝรั่งส่วนมากว่าตรงๆนะเขาก็บ่ค่อยมักตึกใหม่นะเขาสิมักตึกเก่าๆเพิ่น เขาก็สิมักตึกเก่านะ เป็นความสวยงามที่ว่าคลาสสิกนะพี่น้อง อ๋อก็เล่นไวโอลิน ท่านในบ้านได้ยินเสียงไวโอลิน คุณน้องเขาสีไวโอลิน ย่างลงไปนี่พี่น้อง ย่างลงไปนี่นำกัน นี่ก็เป็นตึกผับเก่าๆ นี่ก็เป็นผับเก่าเนาะ ไป ค่อยขึ้นมานั่งดื่มอยู่ผับนี่ทีนึง ข้างในเก่าเก่า ทุกอย่างข้างในเนี่ยตกแต่งบ่ได้ตกแต่งยังเลยนะเก่าของแท้หมดเลยนะ นี่ ผับนี่
Got liver and bacon on.
ผับนี่นะพี่น้องเนาะ The Farriers Arm ก็
Liver and bacon.
นี่เลย เขาก็บอกเข้าใจว่าอีหยัง Farriers ตึกเก่าพี่น้องก็เคยเข้าไปดื่มอยู่ครับ แต่ก็ย่ำกับเขาน้ำก็ย่าน พอซื่อๆจ้ะ เบิ่งมันงามอยู่แต่ว่า ย่ำเขาน้ำมันอยู่แบบอื้อหือน่ากลัวนะพี่น้อง ไป ไปน้ำกัน
Got a beer garden at the back, that's a car park.
เนาะ ลงไปทั้ง แม่น้ำน้ำกันพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยนึงแต่มีสนามมองหันก็จะมีสนามม้าก็บ่แข่งนะมันนี่มันนี่บ่มีแข่งม้า มันนี่บ่มีแข่งม้าเนาะ ไปนำกันไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยนึง แต่ค่อยกลับบ้านเฮาจ้ะ เพราะว่าสิฟ้าวกลับแต่เว้นยันรถไฟประท้วงไงก็จะมีปัญหากะ สิต้องนอนค้างอยู่เมืองนี้ <laughs> คืนหนึ่งก็ อีกละจัก นั่นแหละพี่น้องไป ลงไปน้ำกัน